เราไม่ทิ้งกันพร้อมจ่าย 5,000 บาทย้อนหลังให้ครบ 3 เดือนให้ผู้ทบทวนสิทธิ์ คณะกรรมการเยียวยาเปิดทางให้ นักเรียนนักศึกษากศน.รับเงินเยียวยาเร่งเตรียมเงินกู้รองรับ 5.5 แสนล้านบาทพร้อมกำหนดนิยามเกษตรกรให้ชัดเจน เพื่อการช่วยเหลือยืนยันกองทุนประกันสังคมมีเงินสำรอง 2 ล้านล้านบาทดูแลการว่างงาน ผู้ทบทวนสิทธิพร้อมจ่ายเงินย้อนหลังให้ครบ 3 เดือนนายประสงค์พูนธเนศปลัดกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานคณะกรรมการกำกับดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยมี10 ปลัดกระทรวง สำนักงานตำรวจแห่งชาติสสค.เป็นกรรมการได้ประชุมนัดแรกหลังจากนายกรัฐมนตรีได้ลงนามแต่งตั้ง เพื่อพิจารณาแนวทางการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบทั้งภาคธุรกิจค่าใช้จ่ายภาระหนี้สินการถูกเลิกจ้าง และการปิดกิจการชั่วคราวการประชุมครั้งนี้พิจารณา 3 กลุ่มผู้ได้รับผลกระทบประกอบด้วย 1 แรงงานนอกระบบอาชีพอิสระ 2 แรงงานประกันสังคม 3 กลุ่มเกษตรกรสำหรับกลุ่มแรงงานนอกระบบอาชีพอิสระได้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนแล้ว 27.7 ล้านคนรัฐบาลจ่ายเงินเยียวยาให้แล้วจำนวน 4 ล้านคน เตรียมปิดลงทะเบียนผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน คอมในวันพุธที่ 22 เมษายนนี้เนื่องจากมีสัดส่วนสูงมากแล้วเมื่อเทียบกับประชากรทั้งประเทศ ขณะที่แรงงานประกันสังคมกลุ่มมาตรา 33 จำนวน 11 ล้านคนตั้งแต่วันจันทร์นี้ 20 เมษายน จะเริ่มให้ผู้ลงทะเบียนเข้าไปขอทบทวนสิทธิ์จากนั้นในวันพฤหัสบดีนี้เจ้าหน้าที่มหาดไทยคลังจังหวัดทะ กรัม รวมถึงธนาคารออมสินจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบถึงสถานประกอบการหรืออาชีพที่ทำงานจริงหรือไม่ นอกจากนี้ยังพร้อมช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาเพิ่มเติมหากเป็นนักเรียนกศน.เพราะต้องทำงานด้วยเรียนไปด้วยต้องได้รับการดูแลส่วนไกด์นำเที่ยวเป็นนักศึกษา เพราะเรียนปริญญาหลายใบเมื่อทำงานด้วยลงทะเบียนเรียนได้จึงต้องช่วยเหลือส่วนการเตรียมเงินรองรับ เมื่อพอ รัชกาวกรัมเงินกู้1 ล้านล้านบาทได้ทำการออกพันธบัตรระดมเงินในประเทศจึงมีเงินรองรับการเยียวประชาชน เพราะเงินกู้สัดส่วน6 แสนล้านบาทจัดสรรให้ด้านสาธารณสุขป้องกันโควิด 4.5 หมื่นล้านบาท และกันไว้อีกส่วนหนึ่งวงเงิน 5.55 แสนล้านล้านสำหรับการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ เมื่อเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบยืนยันตัวตนแล้วได้ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมสำหรับกลุ่มแรก กระทรวงคลังพร้อมจ่ายย้อนหลังให้ครบ 3 เดือนเหมือนกับคนอื่นอย่างแน่นอน การลงทะเบียนครั้งนี้อยากช่วยเหลือผู้เดือดร้อน เพราะใช้เงินกู้มาช่วยเหลือ และประชาชนทุกคนต้องเสียภาษีนำมาจ่ายช่วยเหลือกลุ่มผู้เดือดร้อนจริง ด้านกลุ่มประกันสังคม การช่วยเหลือแรงงานที่ประสบปัญหาการว่างงาน กระทรวงแรงงานยืนยันแล้วว่าบริหารจัดการกองทุนประกันสังคม สปสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน เพราะยังมีเงินซึ่งเป็นพันธบัตรถืออยู่วงเงิน 2 ล้านล้านบาท สามารถไถ่ถอนเพื่อนำมาจ่ายเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบได้ โดยเป็นเงินที่นายจ้างลูกจ้างและรัฐบาลจ่ายสมทบ นอกจากนี้ยังมีการช่วยเหลือซึ่งไม่ใช่ตัวเงิน อย่างเช่นกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงท่องเที่ยว เพื่อให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลดค่าธรรมเนียมใบอนุญาตการผ่อนปรนหรือการช่วยเหลือด้านต่างๆ เตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีในอังคารหน้าสำหรับการช่วยเหลือกลุ่มเกษตรการ ยังไม่ได้ข้อสรุปชัดเจนต้องหารือในการประชุมครั้งต่อไป เพื่อกำหนดนิยามเกษตรกรให้ชัดเจน อย่างเช่น การทำสวนยางพาราผู้ถือกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของสวนยางแต่ทำงานออฟฟิศอาชีพอื่นด้วยขณะที่คนกรีดยาง คือเกษตรกรจริงต้องกำหนดการช่วยเหลือให้ชัดเจนระหว่างเจ้าของสวนและคนกรีดยาง โดยการช่วยเหลือเกษตรกร จะพิจารณาเพิ่มเติมเพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนกับการช่วยเหลืออีกหลายมาตรการ รวมไปถึงการพิจารณา ช่วยเหลือกลุ่มคนพิการคนชราเมื่อมีปัญหาตกงานไม่มีค่าเช่าบ้านไม่มีเงินใช้จ่าย ต้องช่วยเหลือเพิ่มเติมอย่างไรเรื่องเราไม่ทิ้งกันต่อที่นี่ ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน
ถ้าชื่นชอบคลิปของผมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน